ศุกร์ที่14พฤษภาค่ะ มาถึงเขาน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆร้อนอย่างแรงค่ะ มาค่ะ เดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย
สั่งเสียเมียเสียจวนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวจูจีกะเมียเสียจนบ่ายแม่มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายเฝ้าเมียเสียจนสวงสั่นมาไปด้วยกันไปด้วยกันเที่ยวเมืองกรุงสักที
ลิงเต็มถนนเลยค่ะเพื่อนๆ ว้ายร้อนด้วยไม่ไหวแล้ว
ที่คงสุขี แน่
ไม่ลุยขึ้นไปดีกว่า มากันเต็มแล้วค่ะนู่นมาอีกฝูงนึงค่ะเพื่อนๆ ว้ายว้ายว้ายลิงสแมหรือคิงคองวะ
ไหววอนเมียเสียตะวันจ้าจะพาแก
Low battery, please charge.
ไม่ไหวค่ะเพื่อนๆลิงเยอะมาก ดูสิคะนั่งกันอยู่ข้างทางเต็มไปหมดเลย หญิงคงไม่เดินลุยไปดีกว่าค่ะโอ้ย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  หวาดเสียวค่ะเพื่อนๆแล้วแดดก็แรงมากด้วยดูสิคะมาอีกฝูงหนึ่ง หญิงไม่เดินลุยไปดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เดินลงดีกว่าไม่ไหวค่ะเพื่อนๆลิงเยอะขนาดนี้ บางตัวมันน่ารักบางตัวมันดุค่ะเพื่อนๆหญิงเดินลงดีกว่าค่ะ มาเป็นฝูงเลย
แสนงาม โลกทั้งสามงามไม่เทียมได้ งอนเสียยิ่งกว่าใคร งามน้องเปรียบเทพไทย งอนน้องเปรียบสิ่งไหน
Low battery, please.
พฤษภาค่ะยังมาถึงกรมหลวงนี่ก็ เที่ยงนะคะ แดดแรงอย่างแรงค่ะเพื่อนๆเอาน้ำมาให้ตัวเล็ก2ตัวนั้น แดดแรงมากค่ะ เตะมานี่เลยเตะ เตะ เตะ งับมือไหม ก็ปีสิตา เต้ไม่แย่งน้องนะลูกนะ อันนี้ของเต้อะ ได้มายังน้องลูก เจอลูกหมาโดยบังเอิญอีกแล้วนะคะเพื่อนๆที่กรมหลวงค่ะตัวนี้หญิงตั้งชื่อว่าโกปี้นะคะ เจ้าโกปี้สีดำล้วนค่ะตัวเมียค่ะอันเนี้ยตัวเมีย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเรียกตัวนี้เจ้าสีตานะคะสีตานี่ก็ตัวเมียเหมือนกันค่ะเพื่อนๆจริงๆมันมี4ตัวแต่ไม่เขาเอาไป2ตัวนะคะทิ้ง2ตัวนี้เอาไว้นะคะ โกปี้สีตาโกปี้ สีตา โกปี้ โกปี้ สีตาโกปี้ โกปี้โกปี้ ปี โกปี้ อุ้ยมาอยู่เนี่ยลูกกลัวพี่เต้ลูก พี่เต้รังแกลูกเนาะสิตาเนาะ พี่เต้ไม่น่ารักเลยนะโกปี้เนาะ <laughs> โกปี้ พี่เต้ไม่น่ารักนะชอบเห่าลูกสิตา โกปี้สิตา ตา สิตา โกปี้ กลับก่อนนะ ไม่ค่อยมาใหม่ สิตาไม่ค่อยมาใหม่นะลูกนะมาใหม่นะลูกนะ เอ๊ะ แม่กลับก่อนลูก หลวงวันศุกร์ที่14พฤษภาคมค่ะ ล้อมรอบเกาะแมวมีเรือหลายลำนะคะเพื่อนๆเห็นป่ะคะ มาทานบ้านนะคะเพื่อนๆ ลูกชิ้นตับเปื่อย <laughs> เส้นก็เปื่อยด้วยเพราะว่าแบบกว่าจะถึงบ้านนะคะมันก็อืดอืดแต่ก็นิ่มพอดีอะค่ะ <laughs> กินได้ค่ะอร่อย เตี๋ยวหมูตุ๋นเจ้าประจำของหญิงนะคะ กินกับโค้กไม่มีน้ำตาล <laughs> อยากค่ะ มัน อิ่ม ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆแค่นี้นะคะกินมะม่วงน้ำปลาหวานกันค่ะเพื่อนๆมะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงน้ำปลาหวานล้างปากค่ะเพื่อนๆอากาศร้อนๆปวดหัวปวดหัวกินช่วยได้นะคะเปรี้ยวๆ